พระเอกดังแห่งยุคหน้าฝรั่งตาน้ำข้าวที่เป็นขวัญใจของสาวเล็กสาวใหญ่ทั่วทั้งประเทศไทย ไม่ว่าจะยุคสมัยไหนก็ตามสำหรับพระเอกหนุ่มมาดเซอร์อย่างแอนดริว เกร้กสัน พระเอกหน้าหล่อที่ค่อนข้างจะเก็บตัว และไม่ค่อยเปิดเผยชีวิตส่วนตัวให้แฟนคลับได้รับรู้สักเท่าไหร่ แต่เมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมาหนุ่มแอนดริวนั้นก็ได้มีข่าวคราวกับนางเอกสาวชื่อดังของไทย อย่างสาวพลอย เฌอมาลย์ว่าเปิดตัวคบกัน แต่นางเอกสาวพลอย เฌอมาลย์มาเองดับฝันคนลุ้นข่าวคบกับแอนดริวบอกไม่เจอกันตั้งสามปีตั้งแต่ถ่ายละครด้วยกัน ตกใจเป็นข่าวคาดว่าเพราะมีแฟนคลับคู่จิ้นคอยเชียร์ ขอบคุณหลายคนที่คอยลุ้น ตอนนี้หัวใจยังว่างไม่อยากคบใครแบบรักๆเลิกๆ ซึ่งพระเอกดังก็เคยเผยความรู้สึกถึงนางเอกคู่จิ้นว่าเป็นสาวในสเปค ที่ทำเอาใจสั่นเวลาได้อยู่ใกล้ แต่แล้วทั้งคู่ก็ได้หักอกแฟนๆเข้าจังๆ เพราะทั้งคู่นั้นได้ move on ไปคนละทิศคนละทาง ไม่ได้คบกันอย่างที่ชาวโซเชียลระหวังไว้